ครับ วันนี้ผมก็เลยมีโอกาสพามาดูไอ้ต้นมะม่วงที่ผมฉีดโพลีแอร์พลัสไว้2อาทิตย์ฉีดครั้งหนึ่งนะฮะเดือนฉีด2ครั้ง ครั้งหนึ่งก็ผสมโพลีแอร์พลัส50ซีซี บวกสารชีวภาพ50ซีซีต่อน้ำ25ลิตร2อาทิตย์ฉีดทีหนึ่ง เดือนหนึ่งเท่ากับฉีด2ครั้ง ทีนี้ฉีดไปเนี่ยความสมบูรณ์ของมันที่ออกมาเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยคือ ใบมันเนี่ย มันใหญ่ เห็นไหมฮะความสมบูรณ์มันเนี่ยทำให้ใบโต เนี่ย42เซนน่ะ แล้วความกว้างของใบเนี่ย คุณดูดิ12เซนน่ะส่วนตรงเนี้ย นะ เนี่ยความสมบูรณ์ของมันเนี่ยว่าโพลีแอร์พลัสฉีดไปแล้วเนี่ย พืชที่ได้เนี่ย มันได้รับธาตุอาหารเต็มที่เลย แล้วก้านของมันเนี่ยดูดิก้านช่อเนี่ยนะเนี่ยก้านช่อเนี่ยใหญ่ไหมครับ นี่เขาเรียกว่าความแข็งแรงความสมบูรณ์ของมันนะฮะ ทีนี้ต้นเนี้ยผมก็ ปลูกไว้แค่ประมาณสัก4ปี นะแล้วก็ ใช้เม็ดปลูก เนี่ยแล้วมันต้นมันโตเนี่ยก็คงจะประมาณสัก5ปี3ปีของน่าจะได้กินลูก แล้วก็ฉีดบำรุงไปเรื่อยๆนะฮะบำรุงให้มันได้ธาตุอาหารไปเรื่อยๆเนี่ยพอถึงเวลาออกลูกเนี่ยมันของมันจะดกมากเลย ผมก็เลยแนะนำให้ดูเนี่ยดูขนาดใบมันเนี่ยใบมันยังใหญ่ขนาดเนี้ย แล้วถ้าคุณลองเอาไปฉีดกับมันดูเนี่ย มันสำปะหลังอ่ะ คุณว่ามันหัวจะใหญ่ไหม นะนี่ขนาดใบมะม่วงนะ แต่ผมเชื่อผมบอกได้รับรองได้เลยว่าถ้าฉีดกับมันเนี่ย หัวมันเนี่ยจะโตเท่าๆกันแต่ว่ามันดกมากซึ่งได้น้ำหนักมาก คุณเคยได้5ตันมันก็อาจจะเป็นสัก10ตันอ่ะ ต่อไร่อ่ะ เนี่ยแล้วคุณเปรียบเทียบดูกับต้นนี้นะฮะแล้วก็ดูกับต้นนี้ ต้นนี้ซึ่งโพลีแอร์เนี่ยผมไม่ค่อยได้ฉีดมันหรอก เนี่ย ต้นเนี้ย25เซน นะฮะ กว้างเนี่ยของมันเนี่ยเต็มที่เนี่ย8เซน แต่ต้นเนี้ยผมฉีด2อาทิตย์ผมฉีดที2อาทิตย์ฉีดที ใบมันถึงใหญ่ แล้วก็ดก ต้นเนี่ยแข็งแรง โรคไม่มีนะฮะคุณดูดิ เห็นไหมครับ ผมถึงอยากเชิญชวนมาให้ลองใช้ดูคือมันใช้ได้กับพืชทุกชนิดนั่นแหละ บางคนบอกว่าใช้อันนั้นไม่ได้อันนี้ไม่ได้บอกใช้ได้ของสำหรับโพลีแอร์เนี่ยใช้ได้หมดทุกอย่างอ่ะ ทั้งมะกรูดก็ใช้ได้มะนาวก็ใช้ได้ แต่ว่าหลังผมจะรีวิวมะกรูดให้ดูกับ มะนาว มะกรูดเนี่ยใบจะเขียวคล้ำดำเป็นที่ชอบของตลาดเลยล่ะ ก็คุณดูแค่ใบมะม่วงยังใหญ่ขนาดนี้ถ้าฉีดใบมะกรูดจะใหญ่ไหมนะ มันก็ต้องใหญ่พอสมควรนะครับ ลองให้ลองดูนะครับลองใช้โพลีแอร์พลัสดูว่าเป็นยังไง นะครับ เชิญติดต่อมาสอบถามได้ที่บริษัท นะฮะ เบอร์โทรศัพท์ก็ 02 328 0455 ถึง 6นะครับ 02 328 0455 ถึง 6 เชิญครับเชิญถ้าไม่เข้าใจอะไรให้โทรมาสอบถามทางบริษัทได้เลยจะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามนั้นอยู่นะครับ ครับผมก็เนี่ยอยากให้ลองใช้ดูแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ